Say hello สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะพลอยก็อยู่ที่ ตรง ร้านหนึ่งนะคะ ข้างๆเลียบทางด่วนรามอินทรานะคะ ก็แวะมาหาอะไรกินอร่อยๆนะ วันนี้ก็ที่สั่งมาก็จะมีเป็น ยำสาหร่ายไข่กุ้งนะคะ หน้าตาของยำสาหร่ายไข่กุ้งก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นอย่างนี้นะ รสชาติก็แบบโอเค อร่อยมากค่ะ นะคะ แล้วก็ จะมีเป็นเมนูยำปลาดุกฟูนะคะ ยำปลาดุกฟูก็คืออย่างนี้ทำมาเป็นขมวดขมวดเลย อันนี้ก็อุ๊ยร่วงค่ะ เดี๋ยวค่อยกินแล้วกันนะ แล้วก็จะมีเป็น เอ็นไก่ทอด เอ็นไก่ทอดต้องจิ้มน้ำจิ้มนะคะ นี่คือหน้าตาของเอ็นไก่ทอดค่ะ จิ้มน้ำจิ้ม อร่อยมาก แล้วก็จะมีเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือ เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ อันนี้คือเม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็จะมากินแก้มนะคะ แล้วก็น้ำส้มคั้น โอเค ไปก่อนแล้วกันค่ะ แวะมาทักทายเพื่อนๆแค่นี้ละค่ะ พอดีว่า มา จุ๊ด โอเค บ๊ายบาย